แชทล่าสุดคุยกับใคร call กับใครล่าสุด สถานะตอนนี้นะคะคะนิ้งก็กินผักมันขมกินผมไหมครับ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Doozy Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คะนิ้งก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะคะ ก็ เดี๋ยวไปคำถามแรกกันเลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะคะนิ้งก็มีคนคุยอยู่บ้านชอบทำอะไร ก็ปกติแล้วอยู่บ้านก็ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย แล้วก็เล่นกับน้องแมวค่ะ แล้วก็ ปลูกต้นไม้อะไรประมาณนี้แหละชอบดูดวงไหม ไม่ได้ชอบดูดวงนะคะ ไม่ได้ชอบดูดวงขนาดนั้น แต่ก็ผ่านๆนะได้อยู่ นานๆทีปีละหนอะไรเงี้ยค่ะ หนังที่ชอบดูส่วนใหญ่ชอบดูพวกซีรีส์แล้วก็หนังต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย พวกมาเวลหรือว่าอะไรอย่างงี้มากกว่า ส่วนหนังที่ชอบคิดว่าเป็นวากาบอลค่ะ ชอบชอบมากชอบมาก ขนมที่ชอบกินมากๆคะนิ้งชอบกินขนมทุกอย่าง เพราะว่าคะนิ้งกินได้ทุกอย่าง <laughs> How to ดูแลผิวหน่อยค่ะ ดูแลผิวใช่ไหมคะนิ้งแนะนำให้ทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านนะคะ ไม่ว่าเราจะไปไหนหรือว่าอะไรควรที่จะทาครีมนะทุกคน มันดี เพราะว่าทาครีมนี่แหละ call กับใครล่าสุดพี่ตะต่อค่ะ เพื่อนสนิทชื่อโบค่ะ แชทล่าสุดคุยกับใคร คุยกับพี่ตะต่อค่ะ <laughs> เพลงที่ฟังทุกวัน เพลงที่ฟังทุกวันเรานึกไม่ออกอะ เพลงที่ฟังทุกวันส่วนใหญ่จะฟังเพลงของสลันนะคะ แล้วก็เพลงอังกฤษทั่วไป เช่นแบบ Dandelion ซูลูกาปะเฮซูลูกาปะเฮอะไรสักอย่างจำชื่อมันคือมันออกสำเนียงไม่ได้อะเข้าใจไหม ถ้าขอได้หนึ่งอย่างจะขอให้ตัวเองมีความสุขที่สุด อีโมจิที่ชอบใช้อีโมจิหน้าอ้อนค่ะ <laughs> นอนวันละกี่ชั่วโมง นอนน้อยค่ะแต่นอนนะ <laughs> ก็ประมาณก็หลายชั่วโมงอยู่นะ ถ้าได้พักผ่อนจริงๆ หรือเปล่าวะ ก็แล้วแต่ว่างานเยอะงานน้อย ถ้างานเยอะก็อาจจะไม่ได้นอน แต่ว่าถ้างานน้อยก็ได้นอนได้พักผ่อนเป็นปกติค่ะ ชอบอากาศแบบไหน ชอบอากาศแบบตอนนี้ค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะตกอะไรประมาณนี้ เย็นดี ชอบกินอะไร ชอบกินทุกอย่าง โดยเฉพาะอาหารแปลกๆ ชอบกินหูหมู หอยแครง คือชอบกินทุกอย่างอะเอาง่ายๆคะนิ้งสามารถที่จะแบบรู้สึกว่าของบางสิ่งบางอย่างมันอร่อยได้ ทั้งๆที่หน้าตามันก็ไม่ได้น่ากิน หรือว่ามันอาจจะแบบใครหลายๆคนอาจจะไม่ได้ชอบกินมันอะไรประมาณเนี้ยคะนิ้งรู้สึกว่าคะนิ้งกินได้ทุกอย่าง ของสิ่งนี้รสชาติอาจจะเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้อะไรเงี้ย คือคะนิ้งสามารถที่จะแบบเข้าถึงไปได้ว่ามันต้องรสชาติแบบนี้เรากินได้ ชอบถ่ายรูปอะไร ไม่ได้ชอบถ่ายรูปอะไร เพราะว่าเป็นตากล้องไม่ได้ค่ะ <laughs> ถ่ายรูปไม่สวยอะทุกคน รีวิวเพื่อนสนิทนางน่ารักค่ะ รักเดียวใจเดียว หน้าตาสดใส อยู่ด้วยแล้วก็ไม่เครียด IG ที่ส่องบ่อยๆ IG ลิซ่าค่ะ พี่ลิซ่า ขอมุกเซียวๆหนึ่งมุก มุกเซียวๆเหรอ กินผักมันขมกินผมไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
รายการนักนะมึงเนี่ยรายการนักนะ
ตัวการ์ตูนที่ชอบ ตัวการ์ตูนที่ชอบ ไซตามะ ตุ๊กตาตัวโปรดนะคะ เป็นตุ๊กตาสกัมแล้วก็ซินเดอเรลล่า เพราะว่าชอบซินเดอเรลล่า How to แก้เบื่อ คือคะนิ้งชอบขับรถฟังเพลงไปเรื่อย หรือไม่ก็ไปหาอะไรทำที่มันแบบว่าสนุกสนุกทำให้รู้สึกว่าลืมโลกบางส่วนของตัวเองที่แบบตอนนั้นรู้สึกอยู่ว่าแบบอาจจะเครียดอยู่ แล้วก็ไปทำอะไรที่มันแบบยกสมองอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวยกสมองออกไปเลยอะไรเงี้ย หากิจกรรมอะไรทำ เช่นเจ็ตสกี เล่นโกคาร์ทอะไรของคะนิ้งไปยิงปืน อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ เรื่องขำในวัยเด็กเหรอ เรื่องขำในวัยเด็กค่ะ ก็คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่นั่งอยู่กับน้องที่บ้านแล้ว ทีเนี้ยด้วยความที่น้องอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ช่างไฟแล้วกันนะ ช่างไฟ น้องก็เลยแบบถอดปลั๊กพัดลม แล้วก็แบบเสียบ แล้วมันมีปลั๊ก มันเป็นปลั๊กแบบว่าหลายหลายแบบหลายช่องอะแล้วมันก็เสียบ อันนี้ก็ติด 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 เสียบ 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 เสียบไปเสียบมาไฟช็อต แล้วน้องทำแบบจืดจืด แล้วมันก็แบบว่าตัวตรงใช่ปะแล้วมันก็ร่วงลงมาเว้ย มันร่วงลงไปเลยอะคือมันแบบตรงดิ่งอะแล้วมันก็วิ่งแบบเป็นโอ่งอะโอ่งล้างเท้าอะทุกคน สมัยก่อนนะมันจะมีแบบอ่างล้างเท้าอะแล้วก็จะมีที่ตักน้ำอะมันคือแบบว่าน้ำในโอ่งอะทุกคนเอามาล้างเท้าอะน้องวิ่งเข้าไปในโอ่งอะเหมือนแบบว่าเฮ้ยกูโดนไฟช็อตแล้วกูต้องวิ่งเข้าน้ำงงมากทฤษฎีอะไรของมัน <laughs> โคตรดัโคตรฮาทุกคนแอปที่เข้าบ่อยที่สุดน่าจะ TikTok ค่ะ อธิบายตัวเอง3ข้อดุค่ะกวนตีนค่ะ ไม่รู้เรื่อง
ไปต่ออย่านิ่งพวกเราไปกันต่อ
<laughs> คติประจำใจ วันนี้เหนื่อย พรุ่งนี้อาจจะเหนื่อยกว่าเดิม
คมจากใจคมจากใจ
สัตว์เลี้ยงตัวแรก หมาค่ะ หมาค่ะ ชื่อ บิ๊กไบค์กลัวอะไรที่สุด กลัวแมงมุมค่ะ กลัวแมงมุมที่สุด พูดแล้วขนลุก ที่บ้านมีแมวไหม มีค่ะ มีหลายตัวด้วย เวลาง่วงทำอะไร เวลาง่วงก็นอนค่ะ <laughs> ซีรีส์ในดวงใจ ซีรีส์ใช่ปะ ชอบไซอิ๋วฉบับเกาหลี รีวิวร้านเหล้าที่ชอบ รีวิวร้านเหล้าที่ชอบเหรอ ชอบแพ้ชนแกะ เรียนที่ไหน มหาลัยหอการค้าไทย โอเค ทุกคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าคะนิ้งขับรถอาจจะแบบไม่ได้มีสมาธิในการตอบสักเท่าไหร่ ก็งงๆ คือคำถามมันเยอะมาก ก็อาจจะแบบคล้ายๆคำข้ามมาบ้างนะทุกคน มันเยอะจริงๆ อาจจะแบบซ้ำๆอะไรเงี้ย เราไม่ได้คัดมาก่อน เราก็แบบเลื่อนๆๆๆเลื่อนๆต่อเนาะ โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
Crush baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึบตาส่งแบบเธอทำบ้าตายจะไปด้วยกันไม่ว่าไง